สนามบินสุวรรณภูมิแตก เหล่าแฟนนางงามแห่ส่งแอนนาเสืองามเอี่ยม ไปคว้ามงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบสอง ที่นิวออร์ลีน ถึงขั้นที่ทำให้แอนนาเนี่ยกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยครับทุกคน ล่าสุดนะครับวันนี้นะครับผมแอนแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand ของเรานะครับผมก็เตรียมพร้อมนะครับสำหรับการที่จะบินไปที่นิวออร์ลีนนะครับเพื่อประกวดบนเวที Miss Universe สองพันยี่สิบสอง นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมลุคนะครับที่เธอนั่งรถมากับแม่ปุ้ยนะครับผมก็คือเป็นชุดสีเหลืองบอกเลยว่าโอ้โหสวยมาก มีความเป็นแบบคิดว่าเป็น Miss Universe แล้วอะทุกคนคือสวยมากแล้วแบบว่าลุคนี้เป็นลุคที่แบบ โอ้โห บอกเลยว่า กระเทยต้องพอใจได้แล้ว พอถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับผมก็มีการเปลี่ยนชุดอ่าอีกหนึ่งลุคนะครับ เป็นชุดของทาง Pro M สีแดงนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็แบบว่ารับกับหุ่นแอนนามากทำให้แอนนาเนี่ยดูดีมากๆเลย ซึ่งแอนนาบอกว่าที่แอนนาเลือกชุดนี้มาเพราะรู้ว่าแฟนนางงามชอบให้แอนนาใส่สีแดงแอนนานะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าก็ฟิตซ้อมเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเต็มที่สำหรับการจะไปประกวดในครั้งนี้เนาะในระหว่างที่แอนนาให้สัมภาษณ์เราเห็นถึงความมั่นใจของแอนนาเนาะเพราะแบบคือก่อนหน้านี้น้องก็คือกลัวว่าจะไม่มีใครมาส่งน้องเนาะแต่วันนี้ก็คือสนามบินสุวรรณภูมิคือแบบแตกอะทุกคนทำให้น้องรู้สึกแบบมั่นใจและใจชื้นมากขึ้นเนาะและแอนนาก็ให้สัมภาษณ์แบบที่มีความมั่นใจ มีความเป็นตัวเองและสัมผัสได้ถึงพลังของความเป็นแอนนาเสือจริงๆอะเราบอกเลยนะว่าวันนี้แอนนาเสือคือสวยมากคือลุคคือแบบ โอ้โห คือ สุด แอนนานะครับก็ได้แง้มกับผู้สื่อข่าวว่ามี lookbook ไปทั้งหมด หกสิบ กว่าลุคเลย เออ เตรียมความพร้อมเต็มที่มากๆนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเชียร์และเป็นกำลังใจให้แอนนานะครับ แอนนาบอกว่าจะทำให้ดีที่สุดเลยครับผม และจะเอามงมาฝากคนไทยให้ได้ แล้วก็มาถึงช็อตในตำนานนะครับสำหรับการส่งธงนะครับของแอนชิลีนะครับผมก็ส่งธงชาติไทยให้กับแอนนาเพื่อรับไม้ต่อในการคว้ามงกุฎบนเวที Miss Universe ให้ได้สำเร็จครับ วันนี้นะครับเหล่าเพื่อนนางงามเนี่ยก็มาส่งแอนนากันอย่างคับคั่งเลยไม่ว่าจะเป็นทีม เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสอง เองนะครับผมแล้วก็มีพรฟ้านะครับมีอแมนด้าแล้วก็แอนชิลีนะครับรวมไปถึงอ่านางสาวไทยแล้วก็อายุอายุด้วย อยากให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับแอนนาเสืองามเอี่ยมกันเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่า Miss Universe ปีนี้สนุกแน่นอน